ก็ถ้าระยะสั้นเลยนะคะ คือกลุ่มพวกที่เป็น commodity แบบนี้เราก็ไม่ต้องดูกันยาวมากนะคือดูภาพยาวไว้ระดับหนึ่งค่ะว่าแนวโน้มทิศทาง
อืม
ราคายางจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าระหว่างนั้นนะมันก็จะมีความผันผวนหลายๆปัจจัยโดยเฉพาะราคายาง เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เราก็จะเป็นลักษณะ trading ก็ได้ ถ้าคุณผู้ชม มีความกังวลในเรื่องของความเสี่ยงความผันผวนอะไรต่างๆก็เป็นลักษณะ trading นะคะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวว่าเขาน่าสนใจ เอาว่าในเชิงของกำไรก่อน Q3 อาจจะมีสะดุดคือไปที่ถุงมือยางที่ออกมาขาดทุนนะคะ แต่ตัวธุรกิจยางธรรมชาติของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี แต่พอมีตัวขาดทุนที่ทอนลงมาเนี่ย Q3 อาจจะดูไม่ได้สดใสมากเท่าไหร่ แต่มา Q4 เนี่ยคิดว่าจะดูดีขึ้นค่ะ กำไรในไตรมาส 4 ของ STA นะแต่ทำไว้ 983 ล้านนะคะ ก็จะพลิกจากขาดทุน
อืม
Q4 23 เนี่ยเขาขาดทุนค่ะ แล้วก็ Q3 ที่ผ่านมาเนี่ยกำไรรู้สึกประมาณ 500 กว่ามั้งอันนี้ก็จะขึ้นมา
เท่าไร อืม
983 นะคะ ก็โตได้ดีทั้ง
500
Q on Q year on year ค่ะ ถามว่าถุงมือจะยังขาดทุนไหม แต่ว่าไม่ขาดทุนแล้วนะคะ เพราะว่า Q3 ที่เขาขาดทุนเนี่ยเป็นการขาดทุนเพราะค่าเงินบาทที่มันแข็งแบบเร็วมากๆนะคะ หลายๆบริษัทเจอปัญหานี้
อืม
แล้วก็ต้องมีการตั้ง provision ในส่วนของ inventory เข้ามาทำให้ gross margin อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ พอมา Q4 บาทมันไม่ได้แข็งจัดๆเหมือนเดิมอะค่ะ เพราะฉะนั้นก้อนที่เคยตั้ง provision ไปเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีการ reverse กลับเข้ามา แล้วก็เห็นภาพที่เป็นปกติมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวถุงมือในไตรมาส 4 แต่คิดว่าไม่ขาดทุนจะกลับมามีกำไรนะคะ ตัวธุรกิจยางธรรมชาติของ STA เองจะดีขึ้น เพราะว่าปริมาณการขายตอนนี้เข้าสู่ช่วง high การขายของเขา ก่อนที่จะปิดหน้ายางนะคะ ลูกค้าก็จะมาซื้อของเยอะขึ้น ยาง EUDR แม้ว่าการบังคับใช้จะถูกเลื่อนออกไปเป็นปลายปี 2025 แต่ลูกค้าหลายๆคนที่เริ่มใช้แล้วใช้ต่อเนื่องค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะยังเห็นปริมาณการขายยาง EUDR เข้ามาในไตรมาส 4 ก็เข้ามาเป็นอีกแรงหนุนหนึ่งที่ช่วย support นะคะ บวกกับราคาขายเองก็ปรับตัวขึ้นนะคะ ราคายางเฉลี่ยของในไตรมาส 3 แล้วก็ในไตรมาส 4 เองเนี่ยยังปรับตัวเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าราคาขายเนี่ยปรับตัวขึ้นด้วยนะคะ โดยภาพรวมทั้งหมดก็เลยคิดว่ากำไร Q4 ยังจะทำเขาเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของในปี 2024 นะคะ แล้วก็เป็นกำไรที่ดีค่ะ จบปี 2024 เนี่ย แต่คิดว่ากำไรเขาประมาณสัก 1,800 ล้าน จะโต 512% ดูแบบโหโตตื่นเต้นเยอะมาก เพราะ 2023 ฐานต่ำมากค่ะ แล้วใน 2024 เนี่ย Q1 เขาขาดทุนนะคะ เพราะฉะนั้นกำไรเขาแค่ค่อยๆฟื้นขึ้นมาเอง แล้วก็ปีนี้ 2025 ก็คิดว่าน่าจะเป็นปีที่สดใสค่ะ โดยยาง EUDR เนี่ยก็จะเข้ามาต่อเนื่อง แล้วก็ราคายางเนี่ยจะปรับตัวขึ้นสดใสอีกครั้งหนึ่ง ต้องเป็นช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ครึ่งปีหลังที่ก่อนที่จะเริ่ม effective ในส่วนของยาง EUDR ผู้ประกอบการยางล้อในหลาย ๆ ประเทศก็จะต้องตื่นตัวกันเตรียมของเตรียมอะไรกัน เพราะฉะนั้นก็จะเร่งให้มีการซื้อยางมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะคะเราก็จะได้เห็นทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ทั้งปี 2025 ได้ทำกำไรไว้ 2,500 นะคะ ก็ growth โตอยู่ประมาณสัก 43% นะคะ ก็มาจากทั้งยางธรรมชาติ แล้วก็ตัวถุงมือยางที่น่าจะเป็นในทิศทางเติบโตได้ แล้วก็ตัวราคาเป้าหมายนะคะ 23 บาทค่ะ อันนี้ถ้า imply เป็น P book อ่ะมันจะตกประมาณสัก 0.7 เท่า book นะคะ ก็ยังต่ำกว่า
อืม
book ค่ะในขณะที่ราคาหุ้นปัจจุบันอย่างที่นิกบอกเลย
อืม
book เนี่ย 0.5 ก็คือต่ำกว่า book ไปครึ่งหนึ่งอ่ะ แล้วก็ PE เนี่ยน่าจะ 10 11 เท่าก็คือต่ำมากนะคะ ทั้ง PE P book เลยค่ะเพราะฉะนั้นตัว
ครับ
STA แล้วก็ด้วยโมเมนตัมของกำไร แล้วก็ยาง EUDR ที่เขาทำได้เป็นเจ้าแรกๆ ก็แนะนำซื้อนะคะ ส่วนราคายางเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีย่อลงบ้างตอนนี้ 186 เซนต์ต่อกิโลนะที่เตเห็นนะคะ อาจจะมีย่อลงบ้างก่อนหน้านี้มันไป high 190 นะคะ 190 190 กว่า เป็นไปตาม seasonal เลยค่ะ แล้วก็เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงตรุษจีนแล้ว จะเป็นเทศกาลตรุษจีน ลูกค้าชาวจีนอะไรก็จะหยุดงานกันนะคะ มันจะเป็น timing แบบนี้ แต่บน 180 นี่แต่ก็ยังถือว่าดีมากนะคะ แล้วก็ใน assumption
ครับ
ตัวสมมติฐานราคายางปีนี้ที่เราใช้เราใช้ที่ 180 นะคะเพราะนั้นก็ยังอยู่ใน
อืม
range ที่ทำสมมติฐานไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวราคายางน่าจะปรับตัวขึ้นอีกทีเนี่ยอาจจะเป็นช่วงปิดหน้ายางแล้ว เดี๋ยวช่วงมีนาเมษานะคะ ปิดหน้ายาง supply น้อย อาจจะเห็นราคาขึ้นได้ แล้วก็จะขึ้นจริงๆจังๆอีกทีอ่ะตอนนี้เดาว่าเป็นครึ่งหลังของปีนี้นะคะช่วงก่อนที่จะ
ครับ
implement ตัว EUDR ก็ประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับ ถ้าให้แนวรับของราคายางนะถ้าดูจากกราฟเนี่ยก็คือประมาณแถวๆ183บวกลบ เซนต่อกิโลใช่ไหมพี่ไต่เซนต่อกิโล
ใช่ถูกค่ะ
โอเคอันเนี้ยถ้าเอาตามกราฟราคายางนะอยู่ที่ประมาณแถวๆ183ซึ่งก็จะใกล้กับเส้น200วันด้วย
อืม อืมอืม
นะครับแล้วก็เทรนด์ของภาพใหญ่ก็ยังเป็น
ครับ
uptrend อยู่สำหรับตัวราคายางนะครับดังนั้นก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับตัวธุรกิจยาง
ใช่
ของ STA นะครับก็แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย23บาทนะครับจากกำไรที่ขาขึ้นแล้วก็
ครับ
valuation ที่
ที่
ค่อนข้างต่ำนะครับ
กูดค่อนข้างต่ำเลย
นิกแล้วแนวรับ STA ล่ะคะ
แนวรับ
แนวรับ STA ตอนนี้มองที่โลของรอบก่อนนะครับอยู่ที่คือจริงๆมันจะมีโซนแถวๆตรงนี้ก่อนไว้สายประมาณ 17.6 ก่อน แล้วก็อีกทีนึงก็ประมาณสักแถวๆ 16.7 ให้ไว้2แนวนะครับ
อืม